สวัสดีครับพบกับผมนะครับนาต้อสาโรจน์นะครับเหมือนเดิมครับก็จะแนะนำเรื่องของวิธีการใช้รถต่างๆนะครับแล้วก็ผมอยู่ที่ ตัว Yaris Ativ นะครับตัวใหม่นะครับ อยากจะฝากเรื่องของความปลอดภัยด้วยครับเพราะว่าในส่วนของข่าวสารที่ออกมาเรื่องของเด็กติดอยู่ในรถ คลิปครับอยากจะให้ทุกๆท่านหรือเพื่อนๆนะครับเปิดให้เด็กๆที่บ้านดูว่า สภาวะติดอยู่ในรถในขณะที่รถดับและไม่สามารถออกจากรถได้ควรทำอย่างไรครับ ไปดูกันครับหนูๆครับเด็กๆครับเมื่อเราอยู่ในรถและรถเขาล็อกไว้ หรือ ลืมเปิดประตูให้เรานะครับเด็กๆครับอย่างแรกครับคุณหนูมานั่งที่เบาะ ที่มีพวงมาลัยแบบนี้นะครับไอ้กลมๆแบบนี้เรียกพวงมาลัยนะลูก คุณหนูครับเอามือทั้งสองมือกดตรงกลางพวงมาลัยเลยนะครับที่มันมีตรงเนี้ยกลมๆตรงกลางน่ะแรงๆครับ หนึ่งสองสาม กดแบบนี้ไปเรื่อยๆครับคุณหนูครับกดแรงๆเลยนะลูกไม่ต้องกลัวพังนะครับจะเป็นการบีบแตรเรียกคนข้างนอกให้ได้ยินเสียงให้เขารู้ว่าเราอยู่ในรถ นะครับ ลองดูนะข้อที่หนึ่ง ส่วนข้อที่สอง คุณหนูครับ ตรงนี้ครับจะมีปุ่มสีแดง นะครับ สีแดงนี้นะลูกที่มีสามเหลี่ยมนี้ลูกกดไปเลยค่ะลูกกดปุ๊บ มันจะมีไฟขึ้นตรงนี้นะลูกนะ อ่าเขาเรียกว่าไฟฉุกเฉินนะครับเปิดไว้เลยครับจะได้ให้คนรู้ว่าเราอยู่ในรถนะครับ เปิดปุ่มนี้ มันก็จะติดตรงนี้ที่หน้าปัดพวงมาลัยนะครับที่อยู่กับพวงมาลัยกลมๆเนี่ยลูกเอ้ย หรือไม่ก็ ตรงนี้นะครับลูก หมุนเปิดปิดอะไรอย่างนี้ได้เลยลูกหมุนไปเรื่อยๆลูกให้เขา เลยดึงเข้าดึงออกก็ได้นะคะลูก จะเป็นการบอกว่ามีไฟหน้ารถติดอยู่พร้อมกับบีบแตร ดังๆไปเรื่อยๆครับลูก ข้อสองนะข้อที่สามนะครับ คุณหนูครับ ตัวนี้ครับ ถ้าปลดไปงี้ รถมันจะล็อกเขาจะล็อกอยู่นะครับเปิดไม่ได้ลูกหนูต้องดึงกลับมาก่อนตรงนี้ก่อนนะครับตรงนี้หมุนได้ลูก แล้วค่อยดึงเปิด นะคะถ้าปิดนี้ล็อก ถ้าเปิดนี้ดึงได้ลูก โอเค ลองทำดูนะครับ ก็เป็นประมาณสามหัวข้อครับหนึ่งบีบแตรสองเปิดไฟฉุกเฉิน นะครับ สาม สัญลักษณ์สวิตช์ไฟ ตรงนี้เข้าออก แล้วก็สี่เรื่องของ มือเปิดประตูตรงนี้ สี่อย่างนี้นะครับ อยากให้ผู้ปกครองทุกๆท่านหรือเด็กๆน้องๆดูไว้นะครับ ถ้าเกิดเราติดอยู่ในรถแล้วออกไม่ได้ ไม่ว่าจะเป็นรถรุ่นไหน ลักษณะการทำงานคล้ายๆกันครับ ฝากด้วยนะครับ โอเคครับ สุดท้ายครับ ก็ฝากไปด้วยครับ กดไลค์ กด Subscribe กดติดตามให้กับผมเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปครับ แล้วก็ขอบคุณ Toyota Vision ด้วยนะครับ ที่มีรถทดลองขับหรือรถให้เราได้สื่อสารให้กับลูกค้าได้รู้หรือวิธีการใช้งานครับ ขอบคุณมากครับ เจอกันครับ บ๊ายบาย